สวัสดีครับ คุยกันสักนิดสักหน่อยนะฮะ เออ สวัสดีทุกคนนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ ฮัลโหล ไม่อาบน้ำ ยังไม่อาบน้ำครับ <laughs> เดี๋ยวไปอาบแล้ว ช่วงนี้นะครับ โควิดมาอีกแล้ว อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ ใส่แมสด้วยนะฮะ ครับ กินข้าวหรือยังคะ กินแล้วครับผม ถึง ทำไมพี่ตาแดง อ๋อ อืม นอนดึกมั้งครับ ช่วงนี้ออกงานทุกวันเหนื่อยไหมครับ เอ่อ เหนื่อยบ้างนะครับ แต่มีความสุขนะครับ ที่ได้ เจอทุกคน แต่ก็ต้องระวัง ตัวกันด้วยนะ อยู่บ้านเหรอ ใช่ครับ Hello Hello guys เล่นฟิลเตอร์หน่อย ฟิลเตอร์อะไรครับ <laughs> ก็คือ มีผมหลายสี วันหยุดยาวไปไหนกันบ้างฮะ หรือไม่ไปกัน อยู่บ้านดีกว่าเนาะ ช่วงนี้อันตราย โอเค อันนี้มัน น่าเนียนไปอ่ะอันนั้นอะ อันนี้ไหมฮะ โห โห ขนตายาวมาก อ๋อ เพิ่งจากเพิ่งกลับจากงานมาพี่ต้องครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวจะไปละ Touch your hair if you love me พี่ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะเช่นกันนะครับ หายไปนานเอ้ยสวัสดีเบนซ์ สบายดีจับจับจับคืออะไรสวัสดีครับ ดูแลสุ สวัสดีครับน้องอ้ำ คิดถึงเหมือนกันครับ เอ็น ซี ที เมดใครนะ โอ้ เยอะมากเลย เอ็น ซี ที เอ็น ซี ที มีกี่คนนะ เยอะมาก เสียงพัดลมคือเหมือนอยู่ทะเลจริงปะเนี่ย โทษทีโทษที โอเค ยี่สิบสามคนเอ้ย เท่ากับวันเกิดพี่เลย มีใครบ้างอะ I love you too ฮะ เดี๋ยวจะไป